ในคลิปนี้ ผมจะพาทุกท่านย้อนไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด กับภาพยนตร์ฮอลลีวูดและเป็นภาพยนตร์ลูกผสมระหว่างฮอลลีวูดและหนังฮ่องกง และภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาครีเมคหรือภาค spin-off ที่สร้างต่อจากหนังต้นฉบับในปี แปดเก้า และนำมาฉายในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด แค่เลขของปีก็คล้ายกันแล้วครับ ภาพยนตร์เรื่อง The Replacement Killer หรือชื่อไทยนักฆ่ากระสุนโลกันต์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เรื่องราวเกิดขึ้นหลังจากที่นายตำรวจหนุ่มกำลังล้อมจับการค้ายาเสพติดโดยลูกเจ้าพ่อมาเฟีย ในเหตุการณ์ครั้งนี้นายตำรวจหนุ่มผู้มุ่งมั่นปราบปรามยาเสพติดได้พลั้งฆ่าลูกเจ้าพ่อมาเฟียถึงแก่ความตาย เมื่อเรื่องนี้ถึงหูของเจ้าพ่อมาเฟีย เจ้าพ่อมาเฟียจึงไม่พอใจ จึงเกิดการล้างแค้นเกิดขึ้น จึงไหว้วานให้จอห์นลีนักฆ่ามืออาชีพ ไปปลิดชีพนายตำรวจคนนี้ แต่ด้วยจิตใต้สำนึกของจอห์นลี เขาคือคนที่มีคุณธรรม เป็นนักฆ่ามืออาชีพที่มีคุณธรรม เมื่อเขาเห็นนายตำรวจคนนี้อยู่กับครอบครัว เขาจึงใจอ่อน จึงยกเลิกภารกิจนี้ ไม่ทำภารกิจนี้ต่อ เรื่องราวใหญ่โตจึงเกิดขึ้น เมื่อเจ้าพ่อมาเฟียไม่พอใจในสิ่งที่จอห์นลีกำลังทำ เขาจึงสั่งให้นักฆ่าทั่วทุกมุมโลกที่เขารู้จักมาล่าจอห์นลี เมื่อจอห์นลีตกที่นั่งลำบาก ต้องหาวิธีเอาตัวรอดทุกทาง และเขาได้รับความช่วยเหลือจากแฮกเกอร์สาวสุดสวย ที่ใช้รหัสว่าแมคโคเบิร์น เพื่อหนีการตามล่าจากเจ้าพ่อมาเฟียและแก๊งนักฆ่าในครั้งนี้ จอห์นลีและแมคโคเบิร์นต้องหนีการตามล่าทั้งจากแก๊งเจ้าพ่อมาเฟียและนักฆ่า และยังหนีการตามล่าจากตำรวจที่เขาเคยจะลอบสังหาร เรื่องราวจะเป็นยังไง ยังไงอย่าลืมหาภาพยนตร์เรื่องนี้มาชมกันครับ ภาพยนตร์เรื่อง The Replacement Killer หรือนักฆ่ากระสุนโลกันต์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด คือภาพยนตร์ภาค spin-off ที่แยกออกมาจากภาพยนตร์เรื่อง The Killer ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ผู้กำกับอังตวนฟูควา อยากที่จะทำภาพยนตร์เรื่องนี้รำลึกถึงหนังมาเฟียฮ่องกงในยุค แปดสิบ เก้าสิบ จึงหยิบยกผลงานของจอห์นวูมารีเมคในแบบฉบับของตัวเองโดยใช้ชื่อ The Replacement Killer และเป็นภาค spin-off ในส่วนของปี แปดเก้า นั้นตัวละครก็คือตัวเดียวกัน ต้นฉบับนี้ตัวละครจะชื่อเจฟลี ในฉบับ spin-off เนี่ยเขาใช้ชื่อว่าจอห์นลี จริงๆแล้วมันคือเรื่องราวที่แยกออกมาจาก The Killer ภาพยนตร์เรื่อง The Replacement Killer นักฆ่ากระสุนโลกันต์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นำแสดงโดยโชยุนฟะ มิล่า ซอวิโน ไมเคิล ลูเกอร์ เยอร์เกน พร็อกโน แดนนี่ เทโช ทิล ชไวเกอร์ และเป็นผลงานการกำกับของอังตวนฟูควา ดูหนังฟังเพลงแล้ว ยังไงอย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วย ออกกำลังกายวันละนิดจิตแจ่มใส ดูหนังดูละครแล้วย้อนมองดูตัวเราเอง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ